พี่มีแบงค์อย่างนี้ไหมครับพี่มีแบงค์อย่างนี้ไหมแบงค์10ครับพี่ถ้าพี่มีครับเอาไปเลย100,000ครับพี่ ฟังไม่ผิดหรอกครับนะคนกรุงเทพไม่มาซื้อหรอกนะครับที่นั่นแหล่งรถโคตรเยอะแต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงมาออกรถกับป๊อปนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับซื้อรถแบบไม่เห็นรถอีกแล้วเพราะอะไรครับรถมือ2สภาพป้ายแดงการันตีศูนย์2 ปีดอกเบี้ย2 บาทเหมือนป้ายแดงทุกอย่างนะครับรถทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำยำแมววิเคราะห์ไฟไหม้กลับใหม่และใช้เงินออกรถแค่10 บาทเอาแบงค์10มาแลกได้อีก100,000คนแชร์เอาไปอีก10,000นะครับแล้วใครเห็นคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคลิปเราคอมเมนต์เลข10หรือเซลฟี่คู่กับแบงค์10ก็ได้รับทันทีทองอีก1เส้นเป็นไงนะครับไม่สะดวกมาเส้นหนึ่งที่ส่งหนึ่งที่ฟรีทั่วประเทศด้วย นะครับมาเริ่มกันเลย CX3 ครับโคตรสุดครับพี่ไม่ซื้อกับป๊อปได้ไงอะถามจริงอะออกใหม่เกือบล้าน ต้องขาย5กว่าฮัลโหลนี่อะพี่คิดดูเอาครับโคตรโคตรโคตรคุ้มนะครับออกใหม่ดาวกี่แสนผ่อนกี่หมื่นแต่มาหาผม10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่ม
Oh my God!
ผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับสุดยอดปะ CX3 พี่ทางเลือกที่คุณเลือกได้ CX3 หล่อๆที่เบอร์
0837522451 ครับ @333A ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ